ว่านเศรษฐีก้านทอง เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกนะคะ ขอเชิญชวนทุกคนมาปลูกต้นไม้ ปลูกหรือปลูกต้นอะไรก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มสีสันหรือสีเขียวให้กับโลกของเราค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ มือใหม่หัดถ่ายหัดทำคลิปค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะพามาดูว่านเศรษฐีก้านทองนะคะ ว่านเศรษฐีก้านทอง เป็นไม้ล้มลุกค่ะ ใบยาวปลายแหลม และขอบใบทั้งสองข้างเขาจะเป็นจะพลิ้วเป็นคลื่นนะคะ สวยงามค่ะ ตรงกลางใบก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน อมเหลือง เหมือนสีทองค่ะ ออกดอกเป็นช่อสีขาวนวลค่ะ ตั้งแต่ปลูกมานี่ยัง ยังไม่ถึงปีนะคะ เขาเคยออกดอกให้ชมแล้วครั้งหนึ่ง ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเขาเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยจะมาให้อาหารเสริมเขา เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยที่เตรียมไว้หรืออาหารเสริม ก็จะมีดินร่วนปนทรายผสมแกลบเผาหรือแกลบดำนะคะ ตัวนี้เปลือกไข่ ไข่ไก่นะคะ ตากแห้งแล้วก็มาตำ ตำละเอียดค่ะ เปลือกไข่ที่กินแล้วก็เก็บไว้นะคะ เป็นอาหารต้นไม้อย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาผสมกัน แล้วก็ให้อาหารเขาค่ะ ใส่เข้าไปเลยอ่า ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ให้ชุ่มเลย เศรษฐีก้านทองได้มุมสวยงามเลย